สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวต่อไปครับ ก็จะเป็น ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็จะเลือกไอ้นี่มา Manuel Neuer ครับ ก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรดีฮะ ก็เลยเลือกตัวที่คิดว่า มันน่าจะดีที่สุดใน New Engine ครับ ก็สำหรับ Manuel Neuer นะฮะ เขาเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติเยอรมัน แล้วก็เป็นผู้รักษาของเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกครับ ก็ มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรครับ น้ำหนัก เก้าสิบสอง ส่วนเรื่องค่า stat เนี่ย ที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้ก็จะเป็น เลเวลหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ คือพลังเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเนี่ย สีฟ้าหมดเลยก็แนะนำนะครับตัวนี้ที่ผมเลือกตัวนี้มาเนี่ย ไม่ได้เพราะว่ามันมีชื่อเสียงหรือมันอะไรนะ แต่เพราะมันน่ารำคาญครับ เวลาผมหลุดเดี่ยวไปเจอหนึ่งหนึ่งหรืออีกฝ่ายจะหลุดเดี่ยวมายิงจอๆอะไรเงี้ย แม่งเซฟบ่อยมากครับ มันเซฟจนแบบ อือหือ มึงจะเซฟอะไร ให้กูยิงบ้างเถอะอะไรอย่างนี้เลยครับ ก็ เลย อ่ะ วันเนี้ยเอาไว้เนี่ยแหละ นอยเออร์เนี่ยแหละ มาลองดูผมก็เก็บตังค์มาสักแป๊บหนึ่งก็ เลยถอยนอยเออร์มาครับ แล้วก็ ยัดเลเวลสิบให้มันเลยครับ จากที่ลองเล่นมาแล้วเนี่ย ผมว่าแม่งโอเคมากครับ คือหลุดเดี่ยวไปเนี่ย โอกาสโดนยิงเนี่ยมัน ห้าสิบห้าสิบ หรือไม่ก็ เจ็ดสิบห้าสิบ เลยใช่ไหมครับ แต่นอยเออร์เนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะไม่โดนยิงมาอีกหน่อยนึงเลยครับ ก็คือมันเซฟดีมาก เดี๋ยว จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูในคลิปดีกว่า ก็มาชมกันที่จังหวะแรกครับ นี่ครับ ผมส่งพลาดไปแล้วอีกฝ่ายก็ยิงยัดหน้าใส่นอยเออร์ครับ นอยเออร์นี่กระโดดปัดแบบ จะเรียกว่าไงแม่งปัดดีมากครับ ดูครับจังหวะนี้ผมเปิดไปก็โดนนอยเออร์เปิดชก เอ้ยชกออกมาครับ จังหวะนี้ผมเปิดไปครับ แล้วก็ยิงป้างนะครับ มันน่าจะเข้าครับ นอยเออร์มันก็เอาเท้าเซฟได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกจุดโทษครับ อันนี้ผมยิงนะฮะ ก็ไปติดนอยเออร์ของอีกฝ่ายครับ ซึ่งผมแบบหัวร้อนเลยฮะ เจออย่างนี้ แต่ผมก็มีนอยเออร์เหมือนกันครับ ก็เนี่ยครับ เซฟได้ครับ เป็นตัวที่เซฟจุดโทษดีมากครับ แนะนำเลยจริงๆครับ พวกบุฟฟอน นอยเออร์ เด เค อาร์ พวกนี้แม่ง แม่งเซฟจุดโทษโคตรดีเลยเนี่ยครับ อันนี้ผมยิงไปก็ติดครับ ก็ถึงตาผมเซฟบ้างก็ เนี่ยครับ นอยเออร์ครับ เดาทางถูกก็พอครับ ขอให้เดาทางถูกก็พอ แม่งเซฟได้จริงๆครับ ตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ลูกนี้ปิดบัญชีครับ ผมก็ อ่า บินไปปัด อีกฝ่ายนี่ถึงกับหัวร้อนนะผมก็ห้าห้าห้าอย่างเดียวก็เกมนี้จบไปครับ ด้วยนอยเออร์เป็น Man of the Match ของเกมครับ มีคะแนนอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ ก็ เอ้ย เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ผมแนะนำเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย แม่งดีจริงครับ คือแบบหลายๆคนก็จะแนะนำแบบบุฟฟอน นอยเออร์ ปีเตอร์เช็ค อะไรพวกนี้ใช่ไหม ผมก็แบบ เออว่ะ น่าลองดูนะ เพราะว่าตัวมันก็แบบ น่าใช้อะครับ พวกบุฟฟอน นอยเออร์ ปีเตอร์เช็ค พวกนี้มัน พลังมันเยอะอยู่แล้วฮะ แต่ปีเตอร์เช็คนี่จะไม่เยอะมาก แต่นอยเออร์เนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลย สำหรับนอยเออร์เนี่ยพี่ครับ ผมจะให้ดูจังหวะนี้ หลุดมา หนึ่งหนึ่ง ครับ ก็เอาไม่อยู่ครับ เนี่ยยังปัดได้อีกจังหวะนึงครับ แล้วก็ กองหลังก็ส่งกลับนอยเออร์ แล้วนอยเออร์ก็เคลียร์ออกไปครับ นี่ครับ อีกฝ่ายหนึ่งหลุดมาอีกแล้วก็ยิงป้าม นอยเออร์เป็นตัวที่ปฏิกิริยาดีมากครับ แบบ เวลาจะเซฟอะไรอย่างเงี้ยมัน มือมันไวมากครับ มันใช้ได้ทั้งเท้า ใช้ได้ทั้งขาแขนทุกส่วนของร่างกายในการเซฟครับนี่ครับ ยกข้ามมา นี่ครับ เป็นตัวที่ไวไหมครับ แล้วปีนี้ที่เด่นมาอีกค่าหนึ่งก็เลยก็คือเป็น ค่าพลังอ่านเกมครับสำหรับนอยเออร์ปีนี้ก็ เยอะมากครับ เลเวลหนึ่งบวกหนึ่งนี้ประมาณ แปดสิบเอ็ด ได้นะฮะ ก็ ถือว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มีผลหรือเปล่ากับในตำแหน่งของผู้รักษาประตู แต่ว่าผมดูว่ามันมันดูฉลาดดีนะ <laughs> กับการอ่านเกมเยอะ นี่ครับ เจ้าล็อบเบนครับ <laughs> ยิงหมูตกหมูหกไปครับ จังหวะนี้ก็นี่ครับ แทงทะลุมานอยเออร์ ผมก็ป้าบครับ ยังใช้ขาช่วยชีวิตทีมเอาไว้ได้ครับ ก็นอยเออร์ก็ไม่แพงนะสำหรับบวกหนึ่งเลเวลหนึ่งของปี สองพันสิบห้า ในซีซั่นหน้าก็พลังก็เพิ่มขึ้นด้วย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็อาจจะสั้นๆนิดนึง เพราะว่าจังหวะเซฟเนี่ยผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงครับ ผมที่ผมโดนยิงเนี่ย ส่วนมากมาจากการที่ผมเล่นกองหลังให้มันรั่วๆนิดนึงครับ มันจะได้ทดสอบผู้รักษาประตูเต็มที่ครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะเตะมุมจังหวะสุดท้ายแล้วครับของคลิปนี้แล้วฮะ ก็ ดูๆกันไปครับ มันก็แบบ ใช้ได้นะฮะ นอยเออร์เนี่ยผมว่าแนะนำเลยครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็ ลองมาแนะนำกันได้ครับ หรือมาเข้ามาขอกันที่เพจ หรือมาขอในใต้คลิปนี้ก็ได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ อาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้าง แต่อยากจะให้เพื่อนๆที่กดไลค์หรือว่ากดติดตามไว้เนี่ย ติดตามผมต่อไปนะครับ เพราะว่า ทุกกำลังใจที่เพื่อนๆให้มาเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญในการทำวิดีโอต่อไปของผมมากๆเลยครับ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือ ถ้าเกิดอยากจะได้คลิปอะไรหรือยังไงขอมาเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจฮะ อยากให้ขอมากเลย <laughs> ก็ขอกันเข้ามาเยอะๆครับ ผมก็อยากจะทำนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ